ชาวลัคนาราศีกุม โอ้ยชาวลัคนาราศีกุม คุณ มีดาวอาทิตย์ ทับลัคอยู่ แล้วก็อยู่กับดาวเสาร์ด้วย ผมครับอาจารย์ไม่ต้องทักนะอ้าวไม่ต้องทักได้ไงล่ะคุณเจตต้องทักนี่คุณเจตเข้ามา <laughs> คุณเจตน่ารักว่ะอาจารย์ไม่ต้องทักนะ ทักครับ <laughs> เอ้ย ดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ทับลักอาทิตย์เพิ่งย้ายเมื่อกี้ที่สำคัญคืออาทิตย์กับเสาร์แม่งได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์ องค์เกณฑ์นรเกณฑ์นี่ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะ ไม่ใช่ว่าเดินไปในเซเว่นแล้วบอก มีองค์เกณฑ์นรเกณฑ์ไหม อุ่นไมโครเวฟให้ด้วยอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วโอกาสที่แม่งจะได้องค์เกณฑ์คู่ๆกันสองดวงเนี่ย ยากมาก ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุม คุณมีความตั้งใจโปรเจกต์ใดอยากจะทำในช่วงนี้ ลุยเลย ความสำเร็จรออยู่ นะ เพราะว่าอาทิตย์กับเสาร์ทับลักเนี่ยได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์ นะครับ นะอาทิตย์เป็นประเนี่ยจะหมายความว่า เรายังมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในสิ่งที่อยากจะเริ่มต้น นะครับหรือสิ่งที่เราจะทำแต่ขอให้เชื่อเถอะว่า ดาวที่ได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์เนี่ยไม่ได้ได้ธรรมดาธรรมดานะ ในหลักของโหราศาสตร์เนี่ยคำว่าองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เนี่ยโอ้โหแม่งโคตรดีเลิศอย่างถ้าเกิดใครมาปรึกษาผมแล้วแบบอยากจะรู้ว่าดวงจะต่อไป พื้นฐานอย่างนี้จะดีไหมจะรวยไหมเนี่ยมันก็ดูจากดาวพวกนี้แหละไอ้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นรเกณฑ์อะไรพวกนี้แหละ ได้เกษตรไหมได้อุดไหมและมีองค์เกณฑ์พวกนี้ไหมนี่คือพื้นฐานเลยที่สำคัญมากเวลาเราจะต้องดูให้ใครสักคน ฉะนั้นในช่วงจังหวะตรงนี้ดาวชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ได้องค์เกณฑ์โอ้โหนี่สองดวงเลยนะไม่ได้มาเล่นๆ จังหวะกำลังดีคู่ครองจะนำโชคดีมาให้ นะฮะนี่ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากของชาวลัคนาราศีกุมเลย นะครับ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสได้ราชาโชคแล้วก็องศาเดินหน้าแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนลาภะ ถือว่าจะมีความสำเร็จมาก นะถือว่าจะมีความสำเร็จมาก ทำอะไรก็จะได้รับการสนับสนุนอย่างดี นะชาวลัคนาราศีกุม แต่สิ่งที่ต้องระวังคืออาทิตย์ทับลักษณ์เนี่ยอย่าไปทำตัวเด่นมาก นะฮะอย่าไปทำตัวเด่นมากเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่า มันเป็นประ ทำตัวเด่นมากบางทีแม่งก็ดึงศัตรูเข้ามา แปลกชิบหายเลยไปดูให้ดีเถอะ นะฮะส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยจะขยับดีขึ้นแน่ๆไอ้ชาวลัคนาราศีกุมก็ดาวได้นาราเกณฑ์องค์เกณฑ์ตั้ง2ดวงอ่ะ นะครับ แล้วก็นะครับดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเป็นราชาโชคเนี่ยดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยไปอยู่กับดาวเกต ฉะนั้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนส่งโดยเฉพาะในเรื่องการเงินหาโอกาสทำบุญสุนทานบ่อยๆจะได้รับความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนั้นคนโสดมีโอกาสนะครับที่จะไปเจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายในช่วงนี้นะ ชาวลัคนาราศีกุม คนที่มีคู่อยู่แล้วคู่จะให้การสนับสนุนดีเพราะดาวเจ้าเรือนคู่มาอยู่กับตัว นะครับแต่ ศุกร์พุธอังคารอยู่วินาศ พยายาม control อารมณ์ตัวเองให้ดี อังคารเป็นมหาอุดอยู่วินาศเนี่ยชาวกุมเนี่ยนะครับถ้า control อารมณ์ตัวเองได้ไม่ดี นะครับขัดลาภมากๆทำไมถึงขัดลาภเพราะว่าอังคารไปอยู่เรือนเสาเสาทับลักษณ์ อารมณ์เสียเมื่อไหร่ทะเลาะกับคนเมื่อไหร่โชคลาภหายทันทีนะ ถ้าทำงานทะเลาะกับผู้ร่วมงานเดี๋ยวโชคลาภก็หาย มีแฟนทะเลาะกับคู่โชคลาภก็หายนะฮะบอกชัดเจนขนาดนี้แล้วถ้ายังตะแบง นะครับยัง ไปใช้นิสัยของตัวกูของกูอย่างดาวอาทิตย์เนี่ย นะฮะเสียเปรียบ นะครับนี่ก็ติงชาวลัคนาราศีกุมไว้ตรงๆนะครับเพราะว่าอาทิตย์กับเสาเนี่ยเป็นองค์เกณฑ์มันดีมันเด่นมากแต่ว่าอาทิตย์ทับลักษณ์บางทีมันก็มีความถือดีอยู่ในตัว ก็ต้องระวังตรงนี้ให้มากเพราะมันขัดลาภจริงๆไม่เชื่อก็ไปลองดูได้เลยนะครับ นะ ลัคนารา